Good morning everyone ค่ะ student วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องของ สิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็มาดูว่า สิ่งมีชีวิตที่อยู่บนโลกของเราเนี่ยมีความสัมพันธ์กับแหล่งที่อยู่อาศัยยังไงบ้าง ยกตัวอย่างเช่น โครงสร้างของพืชที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิต ในแหล่งที่อยู่อาศัยต่างๆ เช่น ผักตกชวา ดูนะคะ ผักตกชวาเนี่ย จะขึ้นในน้ำนะคะ มีโคนหรือก้านที่เป็นแบบ ฟองเป็นโพรงอากาศแล้วก็อวบอ้วน เพราะว่าในลำต้นเขาจะมีน้ำเยอะนะคะ มีน้ำหนักเบานะคะ แล้วก็ลอยน้ำได้ดีมาก ต้นกระบองเพชรจะขึ้นตามทะเลทรายนะคะ ต้นจะใหญ่แล้วก็อวบ ใบของเขาเนี่ย จะเปลี่ยนจากใบนะคะเปลี่ยนมาเป็นแบบ เข็มไปเปลี่ยนใบเนี่ยเป็นรูปหนามนะคะ หรือแบบเข็มเนี่ยแหลมๆเพื่อลดการคายน้ำ แล้วก็มีรากที่แผ่กระจายได้ไกลเพื่อเอาไว้ดูด ซึมน้ำนะคะ ต้นโกงกางนะคะ ที่ปลูกอยู่ในป่าชายเลนนะคะเขาจะมีรากค้ำจุน นะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ลำต้นเนี่ยโค่นล้มได้ง่ายนะคะ เมื่อมี การ ซัด หรือว่าคลื่นนะคะ ที่ซัดเข้าหาสู่ชายฝั่งไว้นะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ต้นนะคะโค่นล้มจึงต้องมี รากค้ำจุนที่ใหญ่นะคะ แล้วก็โกลงนะคะ บัวลำต้นจะอยู่ใต้น้ำนะคะ เป็นโพรงอากาศนะคะ เพื่อให้ต้นเนี่ยเบาและลอยน้ำได้ดีด้วยนะคะ ดอกเขาก็จะบานขึ้นบริเวณผิวน้ำ <coughs> ต่อไปนะคะ ต่อไปมาดู โครงสร้างลักษณะภายนอกของสิ่งมีชีวิต นะคะ ที่อยู่ในแหล่งอาศัยต่างๆ อันนั้นเป็นพืชเนาะ อันนี้ก็เป็นสัตว์นะคะ อย่างเช่น ตั๊กแตนใบไม้นะคะ เขาก็จะมีรูปร่างกลมกลืนกับใบไม้หรืออำพรางตัวนะคะ เกาะอยู่ตามใบไม้นะคะ เพื่อป้องกันอะไรรู้ไหม เพราะเขาจะต้องมีสภาพกลมกลืนกับใบไม้ เพราะว่าไม่ให้โดน ร่านะคะ โดยสัตว์ ชนิดอื่นๆที่มากิน ตัวตั๊กแตนใบไม้ หมีขั้วโลกก็จะมีขนาดใหญ่มีขนฟู มีชั้นไขมันที่หนานะคะ เพราะว่า สภาพอากาศขั้วโลกเนี่ยมันจะหนาวเย็นมาก พวกหมีก็จะมีการปรับนะคะสภาพของตัวเองเนี่ยให้มันเข้ากับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัย มีขนหนาฟู มีอุ้งเท้าหนานะคะ มีไขมันสะสมอยู่ชั้นใต้ผิวหนังมากนะคะ เขาก็จะกินอาหารที่เป็นพวก เนื้อนะคะ เช่นปลาอย่างเงี้ย อูฐนะคะ อูฐก็เป็นสัตว์ที่ อาศัยอยู่ในบริเวณทะเลทราย มีขนตายาว นะคะ มีโหนกนะมีหน่อมีโหนกนะคะ หรือมีหน่อนะคะ สะสมไขมัน นะคะสำหรับการดึงมาใช้ในเรื่องของพลังงานนะคะ แล้วก็มีขาที่ยาวนะคะ มีกีบเท้านะคะ ที่หนา เพราะว่าทะเลทรายเนี่ย ค่อนข้างร้อนนะคะ ค่อนข้างร้อนแล้วก็ คือตรงเท้าเขาเนี่ยที่หนาเพราะว่าจะได้ทนความร้อนของทะเลทรายได้ มีขนเกลียวทำให้ ระบายเกรียนนะคะทำให้ระบายความร้อนได้ดี อย่างปลาอาศัยอยู่ในน้ำนะคะ มีทั้งปลาน้ำจืดปลาน้ำเค็ม มีรูปร่างเรียวยาวลำตัวแบนเพื่อให้เหมาะสมกับการเคลื่อนที่ในน้ำ ใช้ครีบและกล้ามเนื้อในลำตัวเพื่อเคลื่อนที่ในน้ำนั่นเอง มาดูความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตที่อยู่อาศัยนะคะ ในสิ่งแวดล้อมเช่น เสืออาศัยอยู่ในป่า นกอาศัยอยู่บนต้นไม้ทำรัง ช้างก็อาศัยอยู่ในป่านะคะ อยู่เป็นโขงๆนะคะ ผึ้งทำรังอยู่บนต้นไม้นะคะ อันนี้นะคะความสัมพันธ์สิ่งแวดล้อมทั่วๆไปเหมือนกันเลยด้านแหล่งอาหารนะคะ นกกินปลาเป็นอาหารหรือกินแมลงหรือกินสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กอย่างเสือก็กินพวก สัตว์ขนาด ไม่ใหญ่มากนะอย่างเช่น ม้าลายกวางอย่างนี้นะคะ กบก็กินพวกตั๊กแตนหรือแมลงเป็นอาหารเนาะ อันนี้เป็นความสัมพันธ์ของ แหล่งสืบพันธุ์นะคะ และการเลี้ยงดูลูกอ่อนก็คือเช่นนกเนี่ยทำงานทำบ้านในโพรงหรือคะอยู่ในต้นไม้นะคะนกเนี่ยเขาก็จะ คอยเลี้ยงลูกอ่อนแล้วก็หาอาหารให้ลูกนั่นเอง อันนี้เป็นความสัมพันธ์สิ่งแวดล้อมของสิ่งมีชีวิตเนาะเช่นต้นไม้ก็จะต้องใช้แสงแล้วก็น้ำนะคะเป็นปัจจัยในการเจริญเติบโต เพราะว่าพืชต้องใช้แสงในการสังเคราะห์ด้วยแสงนั่นเอง อากาศเนาะอากาศในอากาศเนี่ยก็จะมีออกซิเจนซึ่งจำเป็นต่อสิ่งมีชีวิตนะอย่างเช่นมนุษย์สัตว์ ใช้ออกซิเจนในการหายใจ อุณหภูมิก็สำคัญนะคะเพราะว่าหมีขั้วโลกเนี่ย เขาจะอยู่ในอุณหภูมิที่หนาวเย็นเขาก็ต้องมี ลักษณะรูปร่างของเขาให้เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตหรือปรับสภาพให้อยู่ได้นะคะ ความสัมพันธ์ในสิ่งแวดล้อมกับสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตก็เช่น น้ำกับพืชนะคะ หรือจะเป็นดินแร่ธาตุต่างๆเนาะ สิ่งมีชีวิตกับไม่มีชีวิตนะคะน้ำไม่สามารถเคลื่อนที่หมายถึงว่าไม่สามารถเคลื่อนที่ย้ายไปย้ายมาได้นอกจากแบบว่ามันจะไหลไปเองอะไรประมาณนี้เนาะเพราะว่า คือน้ำมันไม่มีชีวิตแต่ก็สำคัญต่อสิ่งมีชีวิตก็คือพืชและก็คน ดินและธาตุนะคะก็ เป็นปัจจัยที่ช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโตของพืชเพราะว่า ดินเนี่ยในดินมันก็จะมีแร่ธาตุมีสารอาหารนะคะดินแล้วก็เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตเช่นนกมด ด้วยเนาะ อ่ะมาดูการถ่ายทอดพลังงานแบบห่วงโซ่อาหารบ้างนะคะอย่างเช่น แครอทเป็นผู้ผลิตก็คือสิ่งมีชีวิตที่เป็นผู้ผลิตก็คือเป็นพวกพืชนะคะที่มีการสังเคราะห์ด้วยแสงนั่นเองนะคะ ผู้บริโภค ก็จะเป็นพวกสัตว์นะคะที่ไม่สามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้ก็คือจะต้องหาอาหารเช่นกระต่ายไปกินแครอท สุนัขจิ้งจอกไปกินกระต่ายแล้วก็สิงโตก็มากินสุนัขจิ้งจอกอันนี้เขาเรียกว่า โซ่อาหารนะคะ อ่ะ ยกตัวอย่างอีกหน่อยเช่นข้าวโพดตั๊กแตนนี้มากินข้าวโพดกบมากินตั๊กแตนงูมากินกบ นะคะแล้วก็เหยี่ยวก็กินงูอย่างนี้นะคะถ้าคุณครูมีคลิปให้ดูด้วยนะคะ นักเรียนลองไปดูกันเนาะ หนอนมากินต้นไม้นะคะ ต่อไปใครจะกินหนอน ก็มาเป็นลูกเจี๊ยบใช่ไหมลูกเจี๊ยบหรือลูกไก่นะคะ ก็จะมากินหนอน หลังจากนั้น snake นะคะ snake ก็มากิน chicken นะคะ หรือว่า young baby chicken ก็คือ ลูกไก่ที่ยังอ่อนอยู่อายุยังน้อยเนาะ นักเรียนคิดว่าอะไรมากินงู เหยี่ยวนะคะ เหยี่ยวก็มากินงู นะคะ เนี่ยก็จะมีการบอกว่าผู้บริโภคเป็นลำดับที่1 2 3 4เนาะอ่ะ ต่อไป นะคะ มาดู ความสัมพันธ์ของสิ่งแวดล้อมนะคะ ความสัมพันธ์ของสิ่งแวดล้อม เช่น โรงงานปล่อยควันพิษนะคะ ออกมาสู่สิ่งแวดล้อมทำให้เกิดควันพิษในอากาศนะคะ แล้วก็มนุษย์เราเนี่ยก็สูด ดมเอาสารพิษเข้าสู่ร่างกายนะคะ การรักษาทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมอย่างเช่นปลูกต้นไม้ลด มลพิษนะคะ หรือภาวะ สภาพอากาศที่เป็นพิษในอากาศของเรานะคะ ช่วยดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์เนาะแล้วก็เพิ่มออกซิเจนให้กับ บนโลกเรานะคะ มาดูการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตก็คือ การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมหมายถึงว่าลักษณะที่ เราได้รับถ่ายทอดมาจากคุณพ่อคุณแม่เราหรือปู่ย่าตายายเนาะอย่างเช่นสีผมสีผิวนะคะ ความอ้วนความสูงนะคะรักยิ้ม ตาสองชั้นบริเวณติ่งหูอันเนี้ยคือลักษณะการถ่ายทอด ทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตเนาะอย่างเช่นลูกหมา มีสีน้ำตาลนะคะมีสีน้ำตาลมีหูตกไหม หรือหูตั้งเนาะอันนี้ก็คือลักษณะการถ่ายทอด ทางพันธุกรรมอย่างเช่นดอกไม้มีสีเหลืองสีแดงสีเขียวสีขาวเนาะ อันนี้การถ่ายทอดลักษณะพันธุกรรมของมนุษย์เช่นคุณพ่อ TT TT ก็คือ ให้เป็นเซลล์สืบพันธุ์รุ่นคุณพ่อนะคะ T ใหญ่ T ใหญ่ T เล็ก T เล็กเป็นเซลล์สืบพันธุ์ของ คุณแม่นะคะ เป็นลักษณะนะคะ เป็นลักษณะแทน T ก็คือแอลลีลของมนุษย์ที่มีผมหยักโศก T เล็กคือแอลลีลของมนุษย์ที่มีผมตรงพูดง่าย T ใหญ่ก็คือของคุณพ่อผมหยักโศก T เล็กของคุณแม่ผมตรง เมื่อลูกนะคะ เมื่อมีลูก4คนพบว่า ลูกคนที่1นะคะ มีผมหยักโศก ลูกคนที่2เป็นผู้ ลูกคนที่1เป็นผู้ชายผมหยักโศก ลูกคนที่2เป็นผู้ชายผมหยักโศก ลูกคนที่สามผมหยักโศกเป็นผู้ชายเหมือนกันคนที่สี่เป็นผู้หญิงผมหยักโศกนะคะ ก็คือลักษณะเด่นของ พ่อก็คือทีใหญ่ทีใหญ่ก็คือผมหยักโศกนะคะ ของคุณแม่ก็จะเป็นผมเหยียดตรงนะคะก็จะมีทั้งลูกทั้งสี่คนก็จะมีลักษณะผมทั้ง หยักโศกแต่อาจจะหยักโศกไม่มากนะคะ ทีใหญ่ก็คือแทน ลักษณะผมหยักโศกทีเล็กก็คือแทนลักษณะผม ตรงของคุณแม่นะคะ ต่อไปมาดูการถ่ายทอดพันธุกรรมของสัตว์บ้างอย่างเช่นปลา อย่างปลานะคะรุ่นพ่อแม่นะคะคุณพ่อ A A แม่ A เล็ก A เล็กเนี่ยก็คือ พ่อมีลักษณะเป็นปลาสีดำนะคะ แม่ A เล็กมีลักษณะเป็นปลาสีขาวเมื่อมีลูกนะคะเมื่อมีลูก นะคะมีลูกสี่คนพบว่า ปลานะคะปลาทั้งสี่ ตัวนี้นะคะ เป็นรุ่นลูกที่มีลักษณะสีผิวเป็นสีดำหมดเลยนะคะ เป็นสีดำหมดเลยเนาะ เมื่อรุ่นลูกของปลาเนาะเมื่อรุ่นลูกของปลาเนี่ย มีการสืบพันธุ์นะคะก็พบว่า ลูกทั้งสี่คนนะคะจะมีสีดำสามแล้วก็สีขาวหนึ่ง A เล็ก A เล็กก็คือเป็นยีนด้อยนั่นเองเป็นสีขาวเนาะ A ใหญ่ A ใหญ่ก็คือยีนเด่นสีดำนั่นเองเนาะ ไปดูลักษณะของพืชบ้างนะคะ A ใหญ่ A ใหญ่เนาะเป็นพืชที่ มีต้นสูงนะคะ A เล็ก A เล็กเป็นพืชเตี้ยนะคะเป็นพืชต้นที่มีลักษณะเตี้ยก็คือ A ใหญ่เป็นยีนเด่น A เล็กเป็นยีนด้อยเนาะเมื่อมีลูกพบว่า รุ่นลูกพบว่าต้นพืชนะคะต้นพืชเนี่ยค่ะออกมาเนี่ยนะคะก็มีลักษณะเป็นต้นสูงหมดเลยนะคะเป็น A ใหญ่ข่ม A เล็กก็คือเป็นลักษณะสูงหมดเลยนะคะ เมื่อมาถึงรุ่น ลูกนะคะเมื่อมาถึงรุ่นลูกก็พบว่า มีลูกของ ต้นพืชก็พบว่ามีทั้งต้นที่สูงแล้วก็ต้นเตี้ยนะคะ เดี๋ยวคุณครูมีคลิปให้ดูด้วย ลองดูคลิปเนาะ อันนี้เป็นการสืบพันธุ์ของแมวนะคะสืบพันธุ์ของแมว แมวของเราก็จะมีสีดำกับสีอะไรสีขาวไหมหรือสีเทา สีดำครูก็คิดว่าน่าจะเป็นสีดำกับสีขาวเนาะ ดูนะ A ใหญ่ยีนควบคุมลักษณะสีดำ A เล็กยีนควบคุมลักษณะของสีขาวนะคะ รุ่นพ่อแม่ AA พ่อสีดำ A เล็ก A เล็ก A เล็กเป็นแม่สีขาว รุ่นลูกออกมา มันจะเป็น A ใหญ่ A เล็กลูกออกมาเป็นสีดำ A ใหญ่ A เล็กลูกเป็นสีดำ A ใหญ่ A เล็กเป็นลูกเป็นสีดำแล้วก็ A ใหญ่กับ A เล็กก็ลูกเป็นสีดำนะคะ ในสี่ตัวเนี้ยอาจจะมีทั้งเพศผู้และเพศเมียนะคะ นะมาถึงรุ่นลูกแล้วลูกมีการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ สีดำหมดเลยรุ่นลูกสีดำหมดเลยน่าจะเป็น A ใหญ่ A เล็ก มันจะมีทั้งขนมีสีดำทั้งหมดA ใหญ่ A เล็ก อันนี้สีดำสีดำ สีดำสองตัวแล้ว มีสีดำสีขาวเนาะ รุ่นลูกรุ่นลูกมีสีขาวหนึ่งตัวสีดำสามตัวจ้า โอเคสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องของความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตนะคะ ในแวดล้อมแล้วก็ความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในที่อยู่อาศัยนะคะ วันนี้ก็ได้จบลงไปแล้ว เดี๋ยวพบกันในสัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ